สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ายามแลงพี่น้องแลงกับแลงไปประมาณโมง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
3 โมงแล้วพี่น้อง งัวเข้า งัวเข้าเพื่อน จะเว้านำไผเอ่ย
ผงอยู่หลังบ้านนะ
พ่อใหญ่ผงมา
มาอีกแล้ว
มาอีกละ
มาได้บ่ได้
จะปล่อยน้ำออกแล้ว
ล้างปลาก่อน
บ่าวเต้สิมาล้างอ่างปลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ มีแต่โตอ้วนๆ เลยพี่น้อง ใหญ่เติบ แล้วเฮ็ดหยังล่ะอยู่หลังบ้านพ่อใหญ่ผงน่ะ ย่างไปละ แล้วมาขอเงินบ่เฮ้ย
เออ เดี๋ยวเอาอีก 20,000 ตอนนั้นเจ้าเอาอันนั้น เอาเงินให้ลาวบ่ ค่าหน่อไม้บ่หรือว่า
เออ
ฮะ ทานอยู่นะ
บ่แล้ว ขอเงินค่าหน่อไม้อิหยัง
เอาให้ตั้ง แต่ว่าค่าหน่อไม้แล้ววะ
บ่ได้ ค่าหน่อไม้ต่างหาก เจ้าเอาต่างหาก
ให้ต่างหาก
เออ เจ้าติดสอบหนึ่งเด้อซะ แล้วเรามาเอาอีกสอบหนึ่ง บ่ได้ ข้อยบ่ได้อะ ค่าหน่อไม้หั่น เราหา ข้อยจ่ายให้เรา 10,000 แล้วเราเอาหน่อไม้มาให้ข้อย ข้อยบอกหาหน่อไม้มาให้ข้อย เอากลับมาอีกเลย กลับมาอีกแล้ว เราสิออกเมือ แล้วเรากลับมาอีกเลย
ข้อยบอกแล้วว่า
บ่มี
เออ บ่มี เรายัง
บอกเราบ่มี เอ้า เราสิเข้ามายังเลย กลับเข้ามาอีกแล้ว สิออกเมือกลับเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง
บ่ต้องบอก
บัดนี้สิบ่ให้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย บ่ให้ มีแต่ให้บ่าวเต้ไปซื้อถ่านข้างนอกมาดังเอา เนี่ย เรามาเราก็เมาอีก
บ่ได้ภาษาผม ว่าได้
ขอเงินนะ ที่จะสูบนะ
โอ้ บ่มีแล้ว เงินซื้อยาสอกยาสูบยังบ่มี
เออ บ่มีแล้ว ยาตัวนั้นแล้ว บ่มีแล้ว บ่มียาตัวนั้นแหละ หามุมใหม่เลยนะ
เออ ไปหาบ่อนใหม่พู้
เปลี่ยนแน่ ไปหาบ่อนอื่นแน่
หาอันนั่นอันนี้ไปขายแล้ววะ อยากซื้อยาสอกยาสูบกระเพาะกระเพก็ได้
คันบ่เว้านี่ก็บ่ อันนั้นเพิ่นก็ มันสิเป็นแบบอันตลอดเลยพี่น้อง
แล้วมาโดนเติบเลยพี่น้อง คันสิเว้าหั่น แล้วมานั่งอยู่ในนี่ฮะ เอิ้นอยู่ในนี่เป็นชั่วโมง
เป็นจั่งใด
แล้วมาขอนำบ่าวเต้เทื่อหนึ่งแล้ว บ่าวเต้ว่าบ่มี บ่ให้ บ่มี
บ่แม่นเฮาบ่
บัดนี้กลับออกไป บัดนี้เห็นอ้นย่างกลับมาคืนมาอีก อ้นก็บอกว่าบ่มี แล้วก็กลับไปอีกพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาอันขี้ถี่ บ่แม่นเฮาอยากให้ดอกพี่น้อง เอ้า สมมุติเราให้แล้วปุ๊บ เราก็เมามาเซมา เราไปหาซื้อเหล้ากินพุ้น
อีต้นอยู่ เพิ่นน่ะแบบจักสิว่าใด พ่อเฒ่าบ่มีเงินเด้อพ่อเฒ่า ลาวก็ว่านั่งเอาอยู่นี่จนได้พี่น้อง มันก็สิเป็นนิสัยของมันนี่ เฮาก็แบบให้แน่ บัดให้แน่ บัดบ่ให้แน่
ไปล้างอ่างปลาเจ้าอันนี้
ไป
ล้างอ่างปลาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปลาบ่าวเต้พี่น้อง สิมาล้างอ่างปลาต่อพี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่ผงเมือกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้กะลงไปเบิ่งถ่านนำเพิ่น เพิ่นผัดเฮาอีกว่าประมาณ 3-4 มื้อพู้นแหละเพิ่นว่าเนาะ บ่าวเต้ก็
ซื้อเอาใหม่ มันคือ FC เพิ่นแม่นแหละ ซื้อ หาซื้อเอาพี่น้อง
เนาะ เงินก็ให้เพิ่น ให้เพิ่นไปซะเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเมื่อกี้นี่ก็บ่าวเต้ก็ตักอบแบะไปให้
มีแต่ว่าได้เงินใหม่ โอ้ย บ่ได้แล้ว
แนวอยู่แนวกินเฮาก็เอาไปสู่กินอยู่ ตักไปให้อยู่
เรื่องอีต้นอีต้น
แต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ แค่นั้น
โอ้ย อีต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าได้
ลาวน่ะมาแต่เฮือนพู้นแหละ มาแต่เฮือนแม่เฒ่าน้อยพู้นแหละพี่น้อง ไปมาพู้นแล้วก็มาแวะเขานี้ ไผก็คือกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ตลอดก็บ่เป็นแหล้ว
เราก็ไปหา
เฮาก็บ่แม่นสิมีถึงขนาดนั้น
ฝนตกหน่อไม้ออก หามาขายเพื่อนเป็น
ล้างปลา เบิ่งปลาเฮ้ย เบิ่งแหน่ ปลาตาโลนี่ ปลาตาโป เอาลงนี่วะ
เออ ข้อยเบิ่งในฮวงจุ้ยฮะ เขาเว้าในนี่ คะแนนมันมีแบบหยัง แบบยามแบบหยังเขาเว้า ยามแบบโชคร้ายโชคหยังเนี่ย ปลาตัวนี้สิฮับเคราะห์แทน สีดำ
ว่ะ
ข้อยยังซื้อมาเลี้ยง ตามฮวงจุ้ยเนาะ คนจีน
บ่าวเต้ซื้อมาหลายโตแล้ว สามสี่โต ตอนอ้นเข้าโรงหมอพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มีแต่โตใหญ่
ๆ นั่นก็ปลาแคมของ
ตายเจ็ดแปดโตเนาะ
งามเลยปลานี่ เสียดายตัวนี้รุ่นไหน ปลายังมีแต่ตัวงาม
ตัวมันตายมีแต่โตคักๆ
ตัวนี้
อันนี้คือปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเหลืองเอออยู่ กินก็ได้อยู่พี่น้อง แต่บ่กินพี่น้อง
บ่กินปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยง ฮวงจุ้ย
กินก็กิน สิกินแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ขายก็ได้ ตอนนี้เลย โต 50,000 เด้ โตละ 100 บาท ใหญ่ๆ นี่
เพิ่นล้างนะพี่น้อง ประมาณทิตย์ 3-4 มื้อก็เขียวคือเก่าพี่น้อง คือของอ้นค่ะ ใสตลอดอ่างหน้าบ้านแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาขี้ดินลงเนาะ อันนี้มันปลา อันนี้มันมัก
ใหญ่อีหลีปลานี่
ปิ้งมันขนาดได้
ปิ้งมันขนาด
เอาปาก ปลามันมีแต่ปลาอันหางยูงเนาะ มันก็บ่ น้ำบ่เน่า อันปลามันกินแล้วมันขี้ลาย
หมดแล้วบ่จัก
ยังหลายอยู่ นี่ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยหรือปลาอีก่ำพี่น้องนี่งาม
ใหญ่เนาะ เอามาเลี้ยงน้อยๆ นี่
เอา
ปลาหยังอันนี้
กับ
น้อยกว่านี้อีก เอามาเลี้ยงปลาเพี้ย
กระเพียนอันนี้ กระเพียน กระเพียนอัน กระเพียนหยังเพิ่น กระเพียนหางแดง กระเพียนไพอะนะ ทางไทยแฮงหลาย อยู่มาหยัง แม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ก็ปลาเพี้ยบ่เฮ้ย
มันปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยพี่น้อง
บ่ละ บ่อยากล้างก็ได้ น้ำบ่ได้เหม็น มันเขียวซื่อ
น้ำเขาบ่ได้เหม็นบ่ได้หยังดอก มันเขียวเลยอยากล้างเนาะเพิ่นเนาะ เห็นอย่างเงี้ย มันแม่นบ่ละขี้ปลา
เออ ขี้ปลา
บ่แม่นขี้เถ้าบ่ บ่าวอนครเพิ่นมาพี่น้อง FC ก็คือสิจำได้อยู่พี่น้อง ที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้สาวแปงหั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาหลิ้นนำ
กินปลา กินปลา
มื้อเช้านี่ก็มาหลิ้นนำไอ้เต้มื้อเช้า
ปลา เออ กินปลา
บ่าวคอนพี่น้องเอ้ย
คอน
บ่าวคอน พ่อน้องแตงโม
ช่วงนั้นก็ไปเฮ็ดเฮือนเนาะ ช่วงนั้น
เออ เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเด้ช่วงนั้น
ใช่ละปลางามเนาะ
เด้ เด้อ่าง
ทางแดงเด้
มันขึ้นมา
เออ งามเนาะ
งาม ปลาสวยงามเด้ ปลาครับ มันต้น
ไปทางใดก็มีแต่มันต้น
ปลามันต้นเนาะ
สระน้ำออกพี่น้อง สระน้ำออกแล้วก็เอาบรดมาถู เอาแปรงมาถู ถูแล้วก็ล้าง มันสระออกอีก นี่คือปลาคาร์ฟนะ
ปลาคาร์ฟยังเหลือสองตัว ตัวใหญ่ โอ้โห แหงที่ใด จับดีจับบ่อยู่ปลานี่ แฮงบ่ตาย แฮงตาย ปลามีแต่ตัวงามตัวตาย
ตัวบักใหญ่ๆ ก็มีเนาะ
ปลากระเพียน กระเพียนทองก็เสียดาย กระเพียนทอง ตัวมันสิออกสีทองกับใหญ่ๆ กับทีละมือ ปลานี่มาจากประเทศไทย ปลากระเพียนทอง
มันไผมานะเฮ้ย
ฮะ รถไผวะ เออ รถอันคนเช่าห้องนี่สิ หรือว่ารถเก่า
บ่
บ่ รถไผนี่ เบิ่งใส่เบิ่งปลาตัวนี้ ใหญ่นี่ตัวนี้
เฮ้ย น้ำมันไหลออกในไสนะ
เด้ บ่
อ๋อ ปลายังเฮ้ยใหญ่แท้นี่
ปลาปาก
โอ้
มันขนาดได้ปิ่งจ้าจ้าจ้า
ใหญ่ขนาดเลย
หักเลี้ยงรวม
เลี้ยงรวมเลยเนาะ
เลี้ยงรวมเลยปลา
สัตว์นี่
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยอยู่ที่ร้ายปลาเพี้ย
งามปลาเพี้ยนี่เนาะ
เออ เพี้ยปลาคาร์ฟ งามบ่
ปลาคาร์ฟ
ใหญ่ มันใหญ่ประมาณในนี้ได้ ปลาใหญ่
โอ้หลายเติบเนาะ
นี่เห็นบ่
แต่โตอ้วนๆเนาะพี่น้อง
เอออ้วนๆพีๆสีงามจุดๆๆน้ำ ปลาสลิดเสียเบิ่งปลากระเดิดบ้านเฮาเนาะอันนี้เสียเบิ่ง นี่ปลากระเดิด ปลากระเดิดเนาะนี่เนาะ ลายงามมันใหญ่เด้
ปลากระเดิด
กระเดิด
เออเลี้ยงปลากระเดิดก็เลี้ยง
ตะกี้มีเอากุ้งบ่
กุ้งก็มีได้นะคะมันตายตายส่งเขาโรงหมอแล้วเนาะ
ตรงหมอ
ปลาเพีย ไม่เคยมาทำ ล้างแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิค้นปลาลงได้บัดนี้
ไปก่อน ไปแล้ว
น้ำก็ใส่ ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องประมาณทิศหนึ่งล้างเทื่อหนึ่งน้อยเต้
สองทิศสามทิศบางทีนะ
บ่สองทิศบ่
สามทิศบางทีเบื่อล่างอะบ่เป็นหยัง บ่น้ำเคี้ยวเคี้ยวซื่อๆกระดำเม็นเฮาดมเบิ่งแต่ละมื้อเฮาดมเบิ่งกระได้กินเน่าเลยถือว่าเลี้ยงเลยยันปลาตาย ศึกษาเลี้ยงวะ คนเฮ็ดนะ เฮ็ดน้ำตกอีกแล้วครับนะ น้ำตก
อย่าหาเรื่อง เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง